สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินครับเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่30พฤศจิกายน2564ชื่อเรื่องว่ารอยบุญรอยบาปภาค 2นักจัดชุมนุมและนักกิจกรรมสาธารณะทั้งหลายโปรดดู ขบวนการรณรงค์ล่าต้านชื่อขับไล่แอมเนสตี้ออกไปที่สีลมเมื่อวาน29พฤศจิกายน64เป็นแบบอย่าง ว่าจัดอย่างไรทั้งไม่ผิดกฎหมายทั้งไม่ล่วงล้ำ ก้ำเกินสิทธิคนอื่นทั้งที่เป็นการทำหน้าที่ปวงชนชาวไทยเพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เห็นไหมแต่ละคนที่ร่วมรณรงค์ล่า1 ล้านรายชื่อขับไล่แอมเนสตี้ทั้งแต่งกายทั้งกิจกรรมการแสดงออกบ่งบอกอารยชนอารยชาติชัดเจน การรณรงค์สาธารณะก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่อนุญาตก่อน การแสดงเจตนาทางรณรงค์ก็สุภาพเรียบร้อยเคลื่อนขบวนอยู่ในกรอบไม่เกะกะกีดขวางการจราจรทุกอย่างอยู่ในหลักสิทธิมนุษยชน ใช้สิทธิตนในการเคารพสิทธิผู้อื่นไม่ป่าเถื่อนยึดประโยชน์ตนปิดถนนสร้างความเดือดร้อนให้สังคมรวม เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 44 บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธเป็นการทำหน้าที่ปวงชนชาวไทยตามมาตรา 50 บุคคลมีหน้าที่ 1. พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและ วงเล็บ 6 เคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่นและไม่กระทำการใดที่อาจก่อให้เกิดความแตกแยกหรือเกลียดชังในสังคม การขับไล่แอมเนสตี้ไม่ก่อความแตกแยกหรือเกลียดชังตรงกันข้ามเป็นการพิทักษ์รักษาความเป็นหนึ่งเดียวของประเทศในความเป็นราชอาณาจักรไทยเอาไว้ท่ามกลางแอมเนสตี้มีพฤติกรรมร่วมขบวนแบ่งแยกล้มล้างทั้งราชอาณาจักรและสถาบันกับขบวนการ3นิ้วปลุกปั่นให้คนไทยชังชาติเสี้ยมแซะให้โกรธเกลียดกันทางสังคมรักสามัคคีให้เกิดช่องว่างเพื่อให้อำนาจนอกชาติแทรกเข้ามาเป็นเจ้าเข้าครอง กลุ่มคนรักชาติศาสตร์กษัตริย์จึงออกมาทำหน้าที่เฉดหัวตัวถ่วงสังคมชาติคือแอมเนสตี้ให้ออกไปจากแผ่นดินไทย เรื่องของชาติไทยเป็นเรื่องของคนไทยให้คนไทยเขาว่ากันเองแอมเนสตี้ไม่ต้องมาเผือกเป็นกรวดตะวันตกในเกือกกัดตีนของคนไทยหรอก มึงมาจากไหนใส่หัวออกไปทางนั้นได้เลยล้านชื่อนั่นน่ะดร.เสกสกลเว้นที่ว่างให้ผมหนึ่งชื่อละกันเรื่องอย่างนี้พูดมากเจ็บคอเปล่าๆต้องร่วมกันทำด้วยเพื่อชาติบ้านเมืองทำรงอยู่ยั่งยืน มีข่าวดีจะบอกไม่ใช่ข่าว สีบที่ผมรู้คนเดียวแล้วกระซิบ ซอกหูท่านหรอกเป็นข่าวเปิดทั่วไปแล้วนะ5 ธันวาที่จะถึงนี้เวลา 16 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดา พระบรมราชินีจะเสด็จไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเขตดุสิตกรุงเทพไปเฝ้ารับเสด็จกันนะครับอาจมีบางท่านถามอุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 อยู่ที่ไหนล่ะไปไม่ถูก ก็รู้ไว้และจำกันไว้อุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ที่ในหลวง และพระราชินีจะเสด็จไปทรงประกอบพิธีก็คือที่สนามม้านางเลิ้งนั่นแหละ ที่ดินทั้งหมดตรงสนามม้านางเลิ้ง 279 ไร่เป็นที่ดินในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสนามม้าไม่ได้เป็นที่เพื่อประโยชน์สุขประชาชนโดยรวมเมื่อหมดสัญญาก็ให้ย้ายออกไปพร้อมทั้งพระราชทานพื้นที่ทั้งหมดให้สร้างเป็นสวนสาธารณะกลางเมืองหลวงอีกแห่งหนึ่งเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งหลาย ก็อย่างที่เว็บไซต์สำนักพระราชวังเผยแพร่ผังรวมอุทยานเฉลิมพระเกียรติให้ได้เห็นเป็นที่ตื่นตาตื่นใจกับการออกแบบสวนลักษณะโมเดิร์นพาร์คไปแล้วนั่นแหละนอกจากความเป็นสวนสาธารณะด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ที่โดดเด่นมีสระน้ำรูปเลข 9มิเพียงเป็นสัญลักษณ์ถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถเท่านั้นแต่ยังเป็นแก้มลิงรองรับน้ำเพื่อมิให้ท่วมกทมอีกด้วย โดยสระน้ำเลข 9 นี้ ผันน้ำเชื่อมโยงกับคลองเปรมประชากรหัวใจและศูนย์กลางสวนสาธารณะแห่งนี้อยู่ที่พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 9 ที่ประดิษฐานอยู่กลางสวน มีสะพานหมายเลข 9 เป็นเส้นทางเดินภายในสวนนำสู่พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 9 อื่นๆอีกมากมายซึ่งอุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 เป็นสวนสาธารณะรูปแบบป่าธรรมชาติแห่งนี้จะแล้วเสร็จในปี 2567 ก็วันที่ 5 ธันวาที่จะถึงซึ่งเป็นคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถในวันอันเป็นมงคลยิ่งนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีก็จะเสด็จไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรก็เป็นข่าวดีที่ผมนำมาบอก เพื่อให้ท่านทั้งหลาย ได้ไปทั้งเฝ้ารับเสด็จและทั้งได้ร่วมชมพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ มงคลสูงสุดพร้อมกันทั้งสองอย่างนี้ ก็ไม่บ่อยนักที่จะเกิดให้เราทั้งหลายได้มีบุญมีวาสนาเข้าถึง ขออีกสักเรื่องนะทราบว่าวันที่ 30 พฤศจิกายนท่านนายกประยุทธ์จะไปเยี่ยมประชาชนที่อุดรธานีไปดูความพร้อมการเป็นเจ้าภาพจัดมหกรรมพืชสวนโลก 2026 ไปวังนาคินคำชะโนดดูความพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวและไปวัดป่าบ้านตาด ตรวจความก้าวหน้าในการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวกราบนมัสการพระราชภาวนาวชิรากรหลวงพ่ออินทวาย สันสุตสโกผู้เป็นแม่งานจัดสร้างพิพิธภัณฑ์หลวงตาและพระราชวริยธรรม ขออภัยและพระราชวชิระธรรมาจารย์หลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดพิพิธภัณฑ์หลวงตาตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แล้วต้นปี 65 จะมีพิธีเปิดเป็นทางการจึงเหมาะแก่การแล้วที่นายกได้ลงมาดูพื้นที่ล่วงหน้าเพราะพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์หลวงตานี้จะเป็นงานใหญ่ที่สำคัญมากไม่เพียงเฉพาะภาคอีสานเท่านั้นหากแต่สำคัญกับประชาชนทั้งในประเทศและนอกประเทศ พระอาจารย์อินทวายได้ซื้อที่ดิน 58 ไร่ทำถนนเชื่อมจากถนนใหญ่ตรงมาพิพิธภัณฑ์เพื่อสร้างความสะดวกทั้งปวงจ่ายเป็นงวดๆตอนนี้ลงมือทำแล้วคาดว่าเสร็จทัน เมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนคณะศิษย์จัดทอดพระป่าที่สวนแสงธรรมเพื่อรวบรวมเงินสมทบค่าซื้อที่ดินไปกันมากมายถึงขั้นพระอาจารย์ออกปากไม่เคยเห็นมากันมากเท่านี้ผมไม่ได้ไปดูหรอกดูที่เขาไลฟ์สดก็สาธุอยู่ที่บ้าน ผมบอกว่าเล่าเรื่องซื้อที่ดินทำถนนไปหลายวันก่อนเห็นโอนเข้าบัญชีวัดกันมามากมายมีแต่ท่านหนึ่งโอนผ่านที่ผมคือร้านทองพรพันธ์ที่โพธารามราชบุรีคุณพิลาลักษณ์สมบูรณ์สินชัยคุณระเบียบอารีกิจจำนวน 12,000 บาทแล้วผมจะโอนเข้าบัญชีซื้อที่ดินทำถนนให้นะครับหรือท่านใดประสงค์ร่วมซื้อที่ดิน ทำถนนเข้าพิพิธภัณฑ์หลวงตา โอนเข้าบัญชีทรัพย์สินนะครับเป็นบัญชีออมทรัพย์ไทยพาณิชย์สาขาโลตัสบ้านผือบัญชีวัดป่านาคำน้อยเพื่อซื้อถนนเข้าเจดีย์หลวงตามหาบัวเลขที่บัญชีก็ 408 6395 647 ยังได้ตอนนี้ครับ วันนี้ผมทั้งบาปทั้งบุญครบเลยหักกลบลบบาปลบบุญแล้วไม่กำไรแต่ก็ไม่ขาดทุนนะ นี่เป็นบทความที่คุณเปลวสีเงินนั้นเนี่ยครับเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการชี้ให้เห็นการเดินหน้าเนี่ยนะครับการล่ารายชื่อเพื่อขับไล่แอมเนสตี้ให้พ้นไปจากประเทศไทยตอนนี้เนี่ยครับก็มีการดำเนินการกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเริ่มที่จะออกโรงจัดการกับคนเหล่านี้เพื่อที่จะ นำรายชื่อนั้นมอบให้กับคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยได้ดำเนินการกันต่อในขณะที่ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนั้นตอนนี้ก็มีการตรวจสอบนะครับว่า บุคคลหรือว่ากลุ่มคนสมาคมอย่างแอมเนสตี้นั้นทำถูกต้องตามหลักการหรือไม่อย่างไรก็ดูต่อกันแล้วกันครับคุณผู้ชมครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับบรรดา ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนั้นเนี่ยนะครับจะเข้าไปชี้แจงกับกระทรวงมหาดไทยอย่างไรหลังจากที่มีการทำหนังสือเรียกนะครับว่าคนเหล่านี้ กระทำเนี่ยนะครับผิดเงื่อนไขในการจัดตั้งสมาคมหรือไม่